กราบงามๆสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาแล้วค่ะกับ Zense บันเทิงและแรปเตอร์นะคะห่างหายกันไปนานรู้สึกคิดถึงแรปเตอร์และ Zense บันเทิงกันบ้างหรือเปล่าถ้าคิดถึงแล้วก็วันนี้แรปเตอร์มีของมาแจกค่ะจะบอกให้นะคะว่านี่คือของที่สุดพิเศษจากแคมเปญแจกกันสนั่นเมืองที่ Unilever ร่วมกับ Sanrio Character Ranking ทั้ง Hello Kitty Bad Bad Maru และปัมปัมปุรินมีเยอะจริงๆค่ะและไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจะเห็นที่นี่เป็นที่แรกและจะแจกกันที่นี่ด้วยดูให้จบถึงท้ายคลิปนะคะและหัวข้อในวันนี้ที่แรปเตอร์จะบุกกองถ่ายบริษัทฮาไม่จำกัดนั้นก็คือ ถ้าในวันหนึ่งพี่เขาได้สร้างภาพยนตร์ในแบบของเขาเองเขาจะสร้างเรื่องอะไรขึ้นมาและคอนเซปต์ในเรื่องนั้นจะเป็นยังไงบ้างอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรตามแรปเตอร์และของพรีเมียมจากซานริโอเข้าไปเลยค่ะ เริ่มจากตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก๋งติดแก๊สแจ๊สชวนชื่นกันก่อนเป็นคนแรกเลยค่ะ เป็นไงบ้างครับพี่แจ๊สแรปเตอร์กลับมาแล้วหลังจากที่ห่างหายไปนานคิดถึงแรปเตอร์ไหมคะ
จ้ะ คิดถึงมากจ้ะทุกวันนี้นี่พี่เข้าห้องน้ำพี่เห็นหน้าแรปเตอร์ลอยอยู่ในชักโครก
คิดถึงไหม แรปเตอร์ควรจะดีใจไหมครับพี่
ลอยเบียดขี้พี่มาเลยแหละจริงๆ
พี่แจ๊สก็เป็นคนที่อยู่ในวงการภาพยนตร์มาเยอะแยะอะ
หนังก็เล่นมาเยอะ
เล่นมาเยอะ
ก็ได้เยอะมากหรอกครับประมาณหนึ่ง
แล้วถ้าสมมติว่าจะให้ทำอีกสักเรื่องหนึ่ง
ครับ เอาไปนี่เลยหลวงพี่แจ๊สปะทะพีเดเตอร์หลวงพี่แจ๊สปะทะพีเดเตอร์
ใครเป็นนางเอกครับพี่
ตัวนางเอกก็ต้องแบบ สวยๆหน่อย
ค่ะ
พอจะว่างไหม
ว่างครับพี่แรปเตอร์มีโอกาสนั้นด้วยเหรอคะ
ไปตามพลอยเชอร์มานพี่หน่อยตามพลอยเชอร์มานพี่หน่อยพลอยเชอร์มานเป็นคนเล่นสุเทพศรีใสเป็นพระเอก
เล่น
แล้วหนังฉายแค่16วิพอคือไม่อยากให้คนมาเสียเวลาดูจุ๊บจุ๊บจุ๊บจบเลยใครจะดูก็ดูกูไม่ดูคนละใครจะดูก็ดูกูไม่ดูคนละ หลวงพี่แจ๊สปะทะพีเดเตอร์ฉากแรกคือหลวงพี่แจ๊ส
แหมพี่แจ๊สขาได้ทำทั้งทีนี้ยังทำเอามันไปอีกถ้าเปลี่ยนใจทำจริงแล้วก็อาจทำยอดทะลุพันล้านได้ไปฉายที่เทศกาลหนังเมืองคานส์ก็ได้นะคะพี่แจ๊ส
กินพีเดเตอร์ค่าตอบแทนไม่หวัง เราหวังคนพูด ใครจะดูก็ดูกูไม่ดูคนละ
สำหรับคนต่อไปเชื่อว่าทุกคนต้องรอที่จะรู้คำตอบกันแน่ๆค่ะล่าสุดเห็นไปแสดงหนังกับเขาด้วยนะคะพี่โรเบิร์ตสายควันของน้องแรปเตอร์ แรปเตอร์กลับมาแล้วค่ะหลังจากห่างหายไปนาน
โอ้ไม่น่ากลับมานะน่าจะหายไปเลย
ถ้าพี่เบิร์ดมีโอกาสจะสร้างหนังพี่เบิร์ดคิดว่าพี่เบิร์ดจะสร้างหนังชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
จูบจิ๋มที่ริมโขงเป็นหนังรักฮะแบบดราม่านิดหน่อยนางเอกชื่อจิ๋มแล้วก็ไปจูบกันที่ริมโขงเราจะเน้นแบบภาพสวยๆเน้นภาพสวยงามเราชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเราชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ทำไมนางเอกต้องชื่อจิ๋มอะคะ
มันชื่อคนปกติอะครับแต่เปิดร้านเสริมสวยไม่ได้นะจะชื่อร้านเสริมสวยจิ๋มมันจะน่าเกลียด
แล้ว แล้วถ้าแรปเตอร์เล่นด้วย
แรปเตอร์ก็ต้องเล่นภาคสอง
ภาคสองชื่อเรื่องอะไรอะครับพี่เบิร์ด
ดมหำที่ลำประโดงนะฮะพระเอกเป็นเด็กจากบ้านนอกทางภาคอีสานชื่อหำนะเป็นเด็กสู้ชีวิตสร้างตัวจากเด็กก่อสร้างแล้วมาเป็นเจ้าพ่อ
แรปเตอร์เล่นเป็นอะไรในเรื่องนี้ฮะ
ก็เล่นเป็นตัวดมไงดมเป็นเพื่อนกับพระเอกที่พาพระเอกเข้าสู่กรุงเทพใช่ไงชื่อดมจะไปดมจริงดิ
อ๋อชื่อดม
หน้าฝนเนี่ยมันจะหืน
คอนเซปต์ดีแบบนี้เข้าโรงภาพยนตร์เมื่อไหร่แล้วก็รับรองตราตรึงถึงก้นบึ้งหัวใจบรรดาสายควัน FC แน่นอนเลยแหละค่ะพี่โรเบิร์ต แล้วพี่นุ้ยตลกตัวตบของเราล่ะคะอยู่ในวงการมานานแสนนานอยากทำหนังกับเขาบ้างหรือเปล่าคะเนี่ยพี่นุ้ยคิดถึงแรปเตอร์ไหมคะ
คิดอยู่ตลอดเวลา
ทำไมครับพี่
คิดจะฆ่าจะฆ่าจะฆ่ามึงอ่ะข้ารักเอง
โอ้ย ดีใจจังเลยค่ะโอเคเข้าคำถามวันนี้เลยดีกว่าถ้าสมมติว่าพี่นุ้ยมีโอกาสจะเป็น director กับเขาเนี่ยพี่นุ้ยจะสร้างภาพยนตร์เรื่องอะไรคะ
เป็นหนังฮ่องกงบูล้างผลาญผู้หญิงฆ่าใครทำแฉะเรื่องราวก็เกิดขึ้นในวันสงกรานต์
แล้วถ้าสมมติว่าแรปเตอร์ขอไปแจมในหนังเรื่องนี้ได้ด้วยไหมคะได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้เองต้องเล่นอีกเรื่องหนึ่งของเองต้องเล่นหนังอินเดียรูทวารบานดี เปิดมาเลยโดนข่มขืนก่อนเลย มึงน่าจะชอบมันรู้ว่าเราไม่ใช่ผู้หญิงเตะเลยทีนี้รุมกุมกันเตะเลยแล้วมันจับเราแหกเอาพริกป่นโรยเราก็ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นรูทวารบานดีชอบไหม
ชอบ
ป่นโรยตูดมึงชอบอ่ะ ผู้หญิง
โอ้ยแต่ละเรื่องของพี่นุ้ยเนี่ยนะคะแซ่บทั้งนั้นเลยค่ะเปิดกล้องเมื่อไหร่เนี่ยแรปเตอร์จะรีบเคลียร์คิวไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้เลยนะคะคุณพี่
ในวันสงกรานต์ ของเองต้องเล่นหนังอินเดียรูทวารบานดีเปิดมาเลยโดนข่มขืนก่อนเลย
ต่อด้วยตลกดาวรุ่งพุ่งแรงกว่าจรวดของเรากันค่ะเห็นผลงานหลายต่อหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะแต่ภาพยนตร์นี้ยังไม่เคยเห็นพี่เขาแสดงเลยจริงๆยังไงคะหรืออยากจะทำเองคะเนี่ยพี่บอลเป็นไงบ้างคะพี่คิดถึงแรปเตอร์ไหมแรปเตอร์กลับมาแล้ว
ไม่ครับ
ทำไมทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลย
ถึงคิดถึงคิดถึงหยอกหยอกเล่นหยอกเล่น
สมมติว่าถ้าจะให้พี่บอลจะทำหนังสักเรื่องหนึ่ง
อืมถ้าทำใช่ไหมผีท้องร่อง
ผีท้องร่อง
เปิดมาจะมีหลวงพี่แจ๊ส ระหว่างที่หลวงพี่แจ๊สเดินเดินบิณฑบาตอยู่ปั๊บวิลดีเซลขับรถมาเลย
วิดีเซล
ครับผมแข่งรถมา
ชน
ใช่ครับผมหลวงพี่แจ๊สตายกลายเป็นผีท้องร่อง ครับผม
ได้ยินกันชัดแล้วนะคะทุกคนถ้ายังไงเข้าโรงภาพยนตร์เมื่อไหร่อย่าลืมผีท้องร่องกับพี่วินดีเซลของพี่บอลกันด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วนะเหยินของนุ้งแรปเตอร์ล่ะคะเห็นในภาพยนตร์อยู่บ่อยๆอยากจะลองทำเองสักเรื่องไหมคะนะคอมค่ะ คือวันนี้ค่ะถ้าสมมติว่านาคอมได้มีโอกาสสร้างหนังเป็นของตัวเองนาคอมจะสร้างหนังเรื่องอะไรคะ
อ๋อ ตามล่าอีตอแหล
รับจะถามดีไหมคะว่าแรปเตอร์สามารถเล่นได้ด้วยไหม
มึงแหละตอแหล มึงแหละตอแหล เปิดเรื่องมาก็นางเอกมาหาเลย มาหาจะพูดคำเดียวพูดง่ายๆ ที่รักจ๊ะเช้าแล้วไม่ออกไปหาน้ำผึ้งเลยจ๊ะ ทันแต่แน่วันนี้สีทองภูมิใจเสนอ ตามล่าอีตอแหลหนังดังมากพระเอกคือกูนี่แหละ
แล้วนางเอกล่ะ
ไม่ใช่มึงอะ จูงเข้าเป็นนางเอกตลอดนะนี่มึงแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ยนักรบโรมันด้วย
This is Sparta!
แหมนคอมขาหนังแต่ละเรื่องของนคอมเนี่ยนะคะคอนเซปต์ดีทั้งนั้นเลยค่ะแต่นักรบโรมันเนี่ยไม่เอาได้ไหมคะนะโอ้ยตุดเพลียอุ้ยตาเกือบลืมโอรสคาเฟ่ของเราไปแล้วค่ะรายนี้เนี่ยเห็นแสดงภาพยนตร์มาตั้งแต่แรปเตอร์ยังไม่เกิดเลยค่ะแสดงหลายเรื่องแบบนี้คิดจะมีเป็นของตัวเองสักเรื่องไหมคะพี่ตั๊กขา
วันนี้สีทองภูมิใจเสนอ ตามล่าอีตอแหลหนังดัง จูงเข้าเป็นนางเอกตลอดนะนี่มึงแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ยนักรบโรมันด้วย
นี่คือจะมาสัมภาษณ์ถ้าเกิดพี่จะมา
ถ้าพี่ตั๊กจะทำหนังสักเรื่องหนึ่ง
ทำหนังหนึ่งเรื่อง ก็คือจะเป็นทำหนังเกี่ยวกับเรื่องของภายในครอบครัวแล้วกัน เพราะว่าคือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นผู้ชายที่รักลูกและก็รักเมียมาก จะทำเป็นหนังแบบเรียลลิตี้เลย3 เดือนคือจะให้เมียเนี่ยกลับไปอยู่ที่มาเลและพี่ก็คือจะอยู่กับลูกแค่2 คน
ชื่อเรื่องอะไรดีคะ
ผม รักนะจ๊ะเมียจ๋า
ถ้าแรปเตอร์จะขอเข้าไปเล่นด้วยใน
ครับผม
หนังเรื่องนี้
อ๋อไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สร้างสีสันสักหนึ่งเทปพอจะมีโอกาสไหมสักหนึ่งซีน
ไม่เอาฮะ ไม่เอาฮะ กลัวมึงมาแดกลูกกูฮะกลัวมึงมาแดกลูกกูฮะ
สักหนึ่งซีน โอ้ยนี่แรปเตอร์เป็นคนนะคะพี่ตากไม่สามารถกินน้องเบลีฟได้หรอกค่ะแต่เอ๊ะถ้าหิวก็ไม่แน่นะคะพี่ มาถึงคิวของแขกรับเชิญในสัปดาห์นี้กันแล้วค่ะเป็นถึงนักร้องสาวสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งเสียงร้องปรบมือต้อนรับพี่เอิญสุรัติการค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอิญพี่เอิญสุรัติการนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาบริษัทฮาไม่จำกัดสนุกไหมคะ
โอ้สนุกมากค่ะไม่เคยแบบว่ามาเจออะไรที่แบบพี่ๆแบบตัวตัวเต็งๆตัวเต็มๆอย่างเงี้ยแล้วมาเจอมุกแต่ละมุกที่แบบว่าขำจนแบบปวดท้องเลย
อ๋อ ฝากให้แฟนๆติดตามเทปของพี่เอิญด้วยดีกว่า
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยกันละกันนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เอิญกันด้วยนะคะวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนนี้เวลา 5 โมงเย็นทางช่อง 9 MCOT HD ที่บริษัทฮาไม่จำกัดค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบค่ะเรามีของมาแจกและสำหรับวันนี้อย่างที่แรปเตอร์ได้บอกไปเมื่อตอนต้นรายการนะคะว่าจะมีของพิเศษสุดจากแคมเปญแจกกันสนั่นเมืองของ Unilever มาแจกพี่ๆทุกคนด้วยใครที่อยากได้ของน่ารักแบบนี้นะคะง่ายๆเพียงแค่คุณซื้อสินค้า Unilever จากร้านที่ร่วมรายการและครบตามราคาที่กำหนดเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นค่ะก็รับของพรีเมียมจาก Sanrio กลับบ้านไปเลยรีบซื้อกันหน่อยนะคะก่อนที่ของจะหมดค่ะและที่เลิศไปกว่านั้นนะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งเดือนมิถุนายนนี้ Unilever เขาใจดีจัดบูธกิจกรรมให้เราลุ้นรับของรางวัลเพิ่มเติมอีกมากมายอยากได้แล้วก็ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.jekkansananmueang.com เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Raptor และ Zense บันเทิงแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย